น้องครับ เช็คบิลด้วยครับ
ทั้งหมด 450 บาทครับ
คุณ เดี๋ยวฉันจ่ายเอง
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจ่ายเอง
ไม่เป็นไรค่ะคุณ เดี๋ยวฉันจ่ายเอง คุณเก็บเงินของคุณไว้ใช้เถอะ
ที่คุณทำแบบเนี้ย คุณต้องการหักหน้าผมใช่ไหม ได้ เอาที่คุณสบายใจแล้วกัน เบื่อว่ะ
ไม่ต้องทอนค่ะ ไหน นี่คุณเป็นอะไรอ่ะ คุณรอฉันด้วยสิ
เราเลิกกันเถอะ
เลิกเหรอ นี่คุณเป็นบ้าไปแล้วเหรอ คุณมาบอกเลิกฉันทำไม
ใช่ ผมมันบ้า แล้วคุณรู้ไหมว่าผมเป็นบ้าตอนไหน บ้าตอนที่คบกับคุณไง ผมทนคุณมานานแล้วนะ คุณคอยบงการชีวิตของผมอะจนผมแทบไม่เป็นตัวของตัวเอง
มันผิดด้วยเหรอ ที่ฉันคอยเอาใจคุณ ที่ฉันเป็นแบบนั้นน่ะ ก็เพราะว่าฉันรักคุณนะ
คุณรักผมอย่างนั้นเหรอ ผมว่าคุณอยากเอาชนะผมมากกว่านะ ไม่ว่าผมจะทำอะไร ผมก็ผิดตลอด แต่สำหรับคุณล่ะ คุณจะทำอะไรอ่ะ คุณก็ถูกตลอดเลย ผมขอถามคุณจริงๆเหอะ นี่คุณจะมาเป็นแฟน หรือคุณจะมาเป็นแม่ผมกันแน่ เวลารีดผ้า คุณก็หาเรื่องตำหนิผม
คุณ ใครเขารีดกันแบบนี้เนี่ย
คือผม
มาฉันสอน คุณไปนั่งเถอะ เดี๋ยวฉันรีดเอง เห็นแล้วขัดหูขัดตา
ผมอยากเล่นเกม คุณก็ไล่ผมไปนอน
คุณไปนอนได้แล้ว มันดึกแล้ว
อะไรของคุณเนี่ย ผมขอเล่นอีกตานึง
พรุ่งนี้คุณต้องทำงานนะคะ ไปนอนซะ
แม้แต่ซื้อของให้คุณ คุณก็หาว่าผมซื้อของปลอมให้คุณ
คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
นาฬิกานี้สวยไหม ผมซื้อมาให้คุณน่ะ
คุณซื้อมาจากไหนคะ แล้วซื้อเท่าไหร่
ผมเห็นว่ามันเหมาะกับคุณดีอ่ะ คือผมฝากเพื่อนซื้อ ราคาไม่แพงเท่าไหร่หรอก แค่เงินเดือนเดือนหนึ่งของผมเอง คุณดูสิ
นี่มันของก๊อฟนี่คะ ดูก็รู้แล้ว คุณเอาไปคืนเพื่อนคุณเถอะ นี่คุณหมายความว่า สิ่งที่ฉันทำเพื่อคุณน่ะ มันเป็นสิ่งที่ผิดใช่ไหมคะ
พอเหอะ ผมทนคุณมานานแล้วนะ ผมอยากอยู่คนเดียวเราเลิกกันเถอะ หลังจากวันนั้นผมก็รู้ว่าอิสรภาพมันเป็นยังไงไม่ต้องมีใครมากวนใจผมอีก เออ บอกเลยมึง บอกสิวะ เอองั้นแหละ ใช่เลยมึง ว้า ข่าวหน้าผมไม่เล่นกับมึงแล้ว เพิ่งจะ5 ทุ่มเองอะ เล่นเกมต่อดีกว่า มาต่อเลย เออ แต่หลังจากนั้น ผมก็เข้างานสายเกือบทุกวัน จนเกือบโดนไล่ออกจากงาน
ลองใหม่อีกครั้งค่ะ ลองใหม่อีกครั้งค่ะ บันทึกสำเร็จค่ะ
ไหน เดือนนี้สายกี่ครั้งละ
เออ ผมขอโทษครับพอดีผมลืมตั้งนาฬิกาปลุกไว้อะครับ
ถ้าเดือนหน้าสายอีกฉันจะไล่นายออก
ครับ ผมขาดความรับผิดชอบ ถ้าเธอยังอยู่ข้างผม ผมก็คงไม่เป็นแบบนี้
ไหน ง่วงก็ไปหลับที่บ้านได้นะ
ผมขอโทษครับ
อ่ะ เคลียร์งานนี้ให้เสร็จ
ครับ เธอพูดถูก ที่ว่าผมรีดผ้าไม่เป็น สั่งพิซซ่ามากินดีกว่า โอ้ย ยอดเงินในบัญชีไม่พอ ถ้ามีเธออยู่ ผมก็คงไม่ต้องมานั่งกินมาม่าแบบนี้ จนมาวันหนึ่ง ผมได้เจอเธออีกครั้ง
ที่รัก ไปกลับกัน
ที่รัก ตรงนั้นสวยดีอ่ะ เราไปถ่ายรูปตรงนั้นกันเถอะ
อืมไป
และผมก็รู้ว่า ผมต่างหากที่เป็นคนบงการชีวิตตัวเองมาโดยตลอด ผมสูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของผมไปแล้ว